เทศบาลตำบลป่าอ้อดอนชัย ตั้งอยู่ที่ตำบลป่าอ้อดอนชัย เป็นตำบลหนึ่งใน สิบห้า ตำบลของอำเภอเมืองเชียงราย มีที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงราย
มีพื้นที่ แปดสิบสี่ ตารางกิโลเมตร
ทิศเหนือติดต่อตำบลรอบเวียง ตำบลสันทราย ตำบลท่าสาย อำเภอเมือง ทิศตะวันออกติดต่อตำบลห้วยสัก อำเภอเมือง ทิศใต้ติดต่อตำบลแม่อ้อ อำเภอพาน ตำบลป่าก่อดำ และตำบลบัวสลี อำเภอแม่ลาว ทิศตะวันตกติดต่อตำบลแม่กร และตำบลดอยหาง อำเภอเมือง มีประชากร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน แยกเป็นชาย ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน หญิง หกพันหนึ่งร้อยสิบหก คน มีจำนวน ห้าพันเก้าร้อยสาม ครัวเรือน ตำบลป่าอ้อดอนชัย มีกำนันชื่อกำนันสุฐาน อ้ายขอดแก้ว และมี ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน หมู่หนึ่ง บ้านร่องขุ่น หมู่สอง บ้านสันมะหลอด หมู่สาม บ้านริมลาว หมู่สี่ บ้านป่าไผ่ หมู่ห้า บ้านสันสลี หมู่หก บ้านป่ากอ หมู่เจ็ด บ้านหนองสแลบ หมู่แปด บ้านสันมะนะ หมู่เก้า บ้านหนองหม้อ หมู่สิบ บ้านป่าตึง หมู่สิบเอ็ด บ้านป่าอ้อ หมู่สิบสอง บ้านสันทรายยาว หมู่สิบสาม บ้านสันกลาง หมู่สิบสี่ บ้านปุยคำ หมู่สิบห้า บ้านหลายลาว หมู่สิบหก บ้านห้วยทราย หมู่สิบเจ็ด บ้านดงเจริญ หมู่สิบแปด บ้านป่าตึงงาม หมู่สิบเก้า บ้านหนองหม้อใหม่ หมู่ยี่สิบ บ้านโพงาม และหมู่ยี่สิบเอ็ด บ้านประตูล้อ เทศบาลตำบลป่าอ้อดอนชัย มีทีมบริหารนำโดยนายสุรพล ดุรงคชยานุรักษ์ นายกเทศมนตรี นายสิริมงคล คำดี รองนายกเทศมนตรี ดร.คนึงนิต พรหมมินทร์ รองนายกเทศมนตรี นายบุญเสริม นันทชัย ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นายเดชณรงค์คำน้อย เลขานุการนายกเทศมนตรี มีสมาชิกสภาเทศบาลจำนวน สิบสอง คน แบ่งเป็นสองเขต โดยมีนายยุทธพงศ์ วยากา เป็นประธานสภา นายจำรัสทองคำ รองประธานสภา นางยุพินรักคำ เลขานุการสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาลเขตหนึ่ง นายสมภพ มณีคำ นายชิรวุฒิ นันตรัตน์ นายทรงวุฒิ แก้วสิทธิ์ นางสาวพิกุลทอง ชัยวงศ์ นางมนเทียน ธรรมใจ สมาชิกสภาเทศบาลเขตสอง นายศรีวัยศรีนุช นายถนอมศูนย์จันลา นางสาวสุกัญญา มาลี นางโสรยา ทิพย์วัฒนา นางสมพิน กิติยศ ในส่วนของส่วนราชการ นางยุพินรักคำ ดำรงตำแหน่งปลัดเทศบาล นายชูชาติ เถาวัญญา เป็นหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล นางสาวจิรวรรณกันแก้ว เป็นผู้อำนวยการกองคลัง นายชาตรีใจฟอง เป็นผู้อำนวยการกองช่าง ว่าที่ร้อยตรีบุญยฤทธิ์อายุยืน เป็นผู้อำนวยการกองการศึกษา ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาตำบลป่าอ้อดอนชัย ดังวิสัยทัศน์ของเทศบาล นั่นคือ พัฒนาก้าวไกล ใส่ใจบริการ ประสานทุกองค์กร บวรจริยธรรม โดยมีพันธกิจที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง เพื่อพี่น้องประชาชนชาวตำบลป่าอ้อดอนชัยทุกคน ศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อดอนชัย ก้าวไกลการศึกษา วิจิตรการตาวัดร่องขุ่น เทศบาลตำบลป่าอ้อดอนชัย
เทศบาลตำบลป่าอ้อดอนชัย ศูนย์รวมใจประชาชนในท้องที่ ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้านทำดี สมศักดิ์ศรีแห่งลูกหลานเจ้าพ่อดอนชัย สามัคคีมีน้ำใจในท้องถิ่น เป็นอาจินเรายึดมั่นธรรมภิบาล ร่วมส่งเสริมการศึกษาวิชาการ ให้น้ำไหลไฟสว่างหนทางดี เทศบาลตำบลป่าอ้อดอนชัย งามวิไลวัฒนธรรมประเพณี พัฒนาผู้สูงวัยเด็กสตรี มีหน้าที่ช่วยบรรเทาทุกข์พ้องภัย ภูมิลำเนาศิลปินระบือนาม เด่นตระการวัดร่องขุนหนุนนำศิลป์ ลำน้ำลาวลำน้ำกอนแหล่งทำกิน เป็นประตูสู่แดนดินเมืองเชียงราย เป็นประตูสู่แดนดินเมืองเชียงราย